สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะพี่น้อง วันนี้ก็มางานไถกบตอฟางนะคะพี่น้องนี่ ก็มาแวะเบิ่งสระแหน่จักหน่อยพี่น้อง เอ้ย หมากม่วงข่อยออกดอกแล้ว เอ๊ะ ปลูกยังไม่ถึงปีเลย แต่ไม่รู้ว่าจะติดลูกหรือเปล่า อันที่เราปลูกไว้ช่วงหน้าฝนนะคะพี่น้อง อ่ะ มาชมปลานะคะ ซื้อมาปล่อยเท่าไหร่แล้วคะ
เบิดเงินพันพี่น้อง
หมด
มาดูว่าจะมีปลาไหมนะครับ
โอ้ ไม้หักแบบลงหาเจ้าเบิ่งเนาะ
นี่เอาปลาโหดเลยนี่
นี่ บ่ได้เอาผ้ามาพี่น้อง จะพาไปชมต้นกล้วย กล้วยก็ปลูกไว้แต่พุ้นละพี่น้อง ช่วงหน้าฝนพุ้นละ มะพร้าวอันนี้ โอ้ย คือเป็นจังซี่น้อ นี่เป็นต้นมะขามหวานนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะคะ ตอนนี้ อันนี้เป็นนาอีก อันนี้เขาเรียกนาโคกนะคะ อันนี้นาโคก นาโคก นาบ่โคกก็อยู่นาปังพุ้นละพี่น้อง
เอาเอิ้นว่านาน้ำท่วม
อันนั้นนาน้ำท่วมพี่น้อง นาน้ำท่วม อันนี้นาโคกพี่น้อง ยามโคก ยามมันก็สิแห้งแล้ง <laughs> นี่ ใบกล้วยก็จนเหี่ยว อันนี้ก็เป็นสระน้อยพี่น้อง อนาคตก็สิเลี้ยงหอยนาขายเด้พี่น้องเอ้ย เซาเฮ็ดอาชีพรถเกี่ยวรถไถนี่ <laughs> นี่ดูต้นกล้วยของเรานะคะพี่น้อง นี่ยูคาก็ตัดไม่หมดนะคะวันนั้น เก็บไว้นะคะ เก็บไว้เลื่อย เพราะว่ามันต้นใหญ่นะคะนี่ กล้วยของเราก็เริ่มออกลูกแล้วพี่น้อง แต่มันเป็นช่วงออกถึกช่วงหน้าแล้ง หน่วยมันก็สิลีบๆ นี่ โอ้ย แมงมี่หลายพี่น้องยามนี้ มานั้นนะคะ มาเลาะเล่น นี่ ต้นกล้วยของเฮา นี่ เดี๋ยวเจ้าของบ่ได้กินดอกพี่น้อง ย้านเจ้าของบ่ได้กิน ย้านอันเจ้าของของแท้เพิ่นเอาไปกินเบิดก่อนนี่ ออกลูกออกปลีละ นี่ เฮาก็ปลูกหมากม่วงหมากพร้าวหมากหยังปลูกเบิดคู่แนวพี่น้อง ตรงนั้นที่ว่างไว้นะคะ เพราะว่าเอาไว้ปลูกเถียงค่ะพี่น้อง แต่งบประมาณยังบ่ทันมาดอก ป๊าด สงสัยสิได้สั่งเครื่องดูดน้ำมาอันหดแล้ว มะขามเบี้ยละ 200 ข่อยเหี่ยวเหรอ อุ้ย ฮะ คู่เบอร์ละ 20 ก็ได้อ๋อ บ่ได้ สั่งเครื่องดูดน้ำมาเลย ติดเครื่องตัดหญ้าหั่นน่ะนี่ <laughs> จักแล้วเนาะ คู่คือคู่เบอร์ละ 20 บ่ได้ลงทุนหลายปานใดเนาะ นี่มะพร้าวของเรานะคะพี่น้อง ฝังแพมเพิร์สใส่เหง้ามันนะคะ นี่ โอ้ มะพร้าวมีคนหดอยู่เว้ย <laughs> นี่ มะพร้าว บ่อนหั้นเอาไว้ปลูกเถียงพี่น้อง บัดห่าถืกเลขกูดอกนี่ หมู่เจ้าเบิ่งดูนี่ อันนี้มันว่าคือความสุขนะพี่น้อง อันนี้ มานาโคกก็อยู่บ่อนนี่แหละความสุข <laughs> ไปนาน้ำท่วมก็ เอ้า เบี้ยยูคามาขึ้นอยู่นี่ ไปนาน้ำท่วมก็ย่างเลาะนาก็มีความสุขคือกัน เถียงก็เริ่มฮ้างแล้วพี่น้อง ท่านใดสิซอยสนับสนุนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจนี่นำเด้อค่ะพี่น้องนี่ เถียงก็เริ่มฮ้างแล้ว นี่ ปรากฏว่าไม่มีปลานะคะ ซื้อมาปล่อยหมดเป็นพัน แต่ปรากฏว่าไม่มีปลา
คิดแต่อยู่มาคือบ่ใครจะมากันเลย
นี่เดิ่นตัวนี้ก็เอาไว้ปลูกเถียงเมื่อเดินโม่เดินหลังบักใหญ่ส่ำเฮือนเลยอะพี่น้อง เนี่ย อนาคตพู้นดอกพี่น้อง อีก 20 ปีจักสิได้ปลูกบ่ได้ปลูกดอก นี่ ปลูกแม่ทุกอย่าง ฮะ ปลาไม่มี เขาเอาไปกินหมดแล้ว เจ้าของเพิ่นเอาไปกินไปแล้วพี่น้อง หน้าเฮาก็สิส่ำนี่แหละพี่น้อง พออันนั่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะพี่น้อง พาเบิ่งกกกล้วย